บางคนเข้าสังคมไม่ได้เพราะอะไร หลายสาเหตุที่ทำให้บางคนไม่สามารถเข้าสังคมได้ หรือรู้สึกยากลำบากในการเข้าสังคม สาเหตุหลักๆอาจจะเป็นไปตามหัวข้อดังต่อไปนี้ 1. ความวิตกกังวลทางสังคม คนที่มีความวิตกกังวลทางสังคมอาจรู้สึกกังวล หรือกลัวการอยู่ในสถานการณ์สังคม พวกเขามักจะวิตกว่าตัวเองจะทำอะไรผิด หรือกลัวการถูกตัดสินจากคนอื่น 2. ความไม่มั่นใจในตัวเอง คนที่ไม่มั่นใจในตัวเองอาจรู้สึกว่าไม่ค่อยมีคุณค่า หรือกลัวว่าเมื่อเข้าสังคมแล้วจะไม่เป็นที่ยอมรับ 3. ประสบการณ์ที่ไม่ดีในอดีต คนบางคนอาจเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีในสังคม เช่น ถูกปฏิเสธหรือถูกทำร้ายทางจิตใจ ซึ่งทำให้เกิดความกลัวที่จะเข้าสังคมในอนาคต 4. บุคลิกภาพที่ introvert ชอบอยู่คนเดียว คนที่มีบุคลิกแบบ introvert อาจจะรู้สึกสบายใจและผ่อนคลายมากกว่าที่จะอยู่คนเดียว หรือในกลุ่มคนที่ไม่คุ้นเคยซึ่งทำให้ไม่ชอบการเข้าสังคมใหญ่ๆ 5. ปัญหาทางจิตใจหรืออารมณ์ การมีภาวะซึมเศร้าหรือปัญหาทางจิตใจอื่นๆ อาจส่งผลให้ไม่อยากหรือไม่สามารถมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นได้ 6. การขาดทักษะทางสังคม บางคนอาจไม่รู้วิธีการทำตัวในสังคม หรือไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นบทสนทนาอย่างไรทำให้รู้สึกอึดอัด แล้วนิสัยของพวกเขาเป็นอย่างไร นิสัยของคนที่เข้าสังคมยากหรือไม่สามารถเข้าสังคมได้ มักจะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปตามสาเหตุที่ทำให้พวกเขารู้สึกยากในการเข้าสังคม แต่โดยทั่วไปอาจจะมีลักษณะดังนี้ ขี้อาย คนที่เข้าสังคมยากมักมีความขี้อาย และรู้สึกไม่มั่นใจเมื่ออยู่ท่ามกลางคนหมู่มาก พวกเขามักจะหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่ต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น หรือรู้สึกกลัวว่าจะทำอะไรผิดในการสนทนา วิตกกังวล ความวิตกกังวลในสถานการณ์ทางสังคมอาจทำให้พวกเขารู้สึกเครียด หรือกังวลว่าจะไม่ได้รับการยอมรับจากผู้อื่น หรือกลัวว่าตัวเองจะโดนวิจารณ์ มักจะชอบอยู่คนเดียว บุคคลที่เป็น introvert มักจะชอบใช้เวลาอยู่คนเดียวมากกว่า และรู้สึกพลังชีวิตลดลงเมื่ออยู่ท่ามกลางคนจำนวนมาก พวกเขามักจะชอบกิจกรรมที่สงบเงียบ เช่นการอ่านหนังสือหรือทำกิจกรรมคนเดียว ไม่มั่นใจในตัวเอง พวกเขามักจะมีความรู้สึกไม่ดีเกี่ยวกับตัวเอง และคิดว่าตัวเองไม่ค่อยมีค่าหรือไม่เป็นที่สนใจในกลุ่มคน ซึ่งทำให้ไม่กล้าแสดงออก เก็บตัว บางคนอาจจะเลือกที่จะเก็บตัว และไม่เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับตัวเองให้กับผู้อื่น พวกเขามักจะรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องเปิดเผยตัวตน หรือเรื่องส่วนตัวให้คนอื่นรู้ ขาดทักษะในการเข้าสังคม คนบางคนอาจไม่มีทักษะในการเริ่มต้นบทสนทนา หรือการเข้ากลุ่มสังคม บางครั้งพวกเขาอาจจะรู้สึกไม่รู้ว่าจะพูดหรือทำอะไรในสถานการณ์ที่มีคนอื่นอยู่ด้วย เจ็บปวดจากประสบการณ์ในอดีต ประสบการณ์ที่ไม่ดีในอดีต เช่นการถูกปฏิเสธหรือการถูกทำร้ายจิตใจ อาจทำให้คนเหล่านี้กลัวที่จะเปิดใจและมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น คนที่มีลักษณะเหล่านี้อาจจะไม่แสดงออกในสังคม แต่พวกเขาก็มีความสามารถที่จะปรับตัวและพัฒนาได้ ผ่านการฝึกฝนและการสร้างความมั่นใจในตัวเอง นอกจากนี้การมีคนใกล้ชิดที่เข้าใจ และสนับสนุนก็สามารถช่วยให้พวกเขารู้สึกดีขึ้นในสถานการณ์ทางสังคมได้ ทุกคนมีความเป็นส่วนตัวที่แตกต่างกัน การเรียนรู้และการฝึกฝนเพื่อพัฒนาทักษะทางสังคม อาจช่วยให้พวกเขารู้สึกสะดวกและมั่นใจมากขึ้นในการเข้าสังคมได้ สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือคำแนะนำได้ที่คอมเมนต์ด้านล่าง